เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกมลุงครับไทยนะฮะ วันนี้เราก็จะไปหาตีเกรียนๆแถวๆชายแดนนะครับผม โอเค ขี่ม้าแป๊บนะฮะ เราไปที่ชายแดนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟสิบห้านะครับผม ก็คนน้อยมากเลยตั้งแต่มีเซิร์ฟสิบหกเข้ามา <laughs> คนหายไปหมดเลยนะฮะ ไปชายแดนกันเลยดีกว่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะไปชายแดนก๊กอื่นนะฮะ เราจะไปตีไปเก็บค่าพีโอ้โหแม่เจ้า วิ่งแป๊บนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หยางโจวนะครับ เราต้องมาบุกก๊กที่มีคนเยอะๆนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมจะเอาไอ้นี่ แป๊บหนึ่ง ห้าสิบสองไหวปะวะ แป๊บนึงนะ โอเค ขอลอง อันนั้นละอันนั้นไม่เป็นไร เอานั่นดีกว่า <laughs> เก็บค่าพิชัยนะทุกคน จัดไปนะฮะ หยางโจ เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย ตีผิดชิบหาย จะตีไอ้นี่ อืม เก็บค่าพิชัย เก็บค่าพิชัย พิชัยฟรี หายห่วงค่าไปหนึ่งแล้วจ้า ไอ้นั่นห้าสิบสอง ขอหน่อยได้ไหม อยากลองกับห้าสิบสอง ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ อืม ไม่มีอะไรมาก สักหน่อย สักหน่อย กุ้งกิ้งอะดิ เอาไม่ฟันล่ะ <laughs> มาเกรียนคนอื่นเฉยเร็วให้ตายเถอะ อืม เกรียน เกรียนฆ่าคนที่หยางโจวนะวันนี้ เอ้ยมันไม่สู้ มันไม่ตีผมวะ เพราะอะไร เพราะอะไร โอ้โห มันหนีเว้ย มันไม่เอาจริงดิ โอ้โห มันไม่ มันไม่วิ่งเข้านั่นด้วยอะ อะไรวะ อืม มีตาหามีเวลไหม หายังไง ยังไง โอ้โห มีคนมาช่วยแน่เลย ดูทางแล้ว ไม่รอด นั่นไงว่าแล้ว ชิบหายแล้ว แป๊บนึง โอ้โห ตายดิ อืม อืม อย่าให้ฉุนเฉียว โอ้โห คนเต็มเลยแถวนี้ โอ้โห ไม่รอดวะ นี่แหละ ไปก๊กที่มีคนเยอะๆ ก็อย่างงี้ ถุย ไปก๊กที่มีคนเยอะๆอย่างนี้ก็ต้องทำใจนะฮะ จะไปเกรียนเขา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย แบบนึงวิ่งก่อน หนี ไม่สู้ อ๋อ อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ โอเค หาคนอื่นก่อน <laughs> เขาเรียกว่าอยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะ อยากตายหรือไง เลเวลห้าสิบ เราจะไป เราจะไปดีไหม มัน มันต้องหนีแล้วแน่เลย เอาสักหน่อย มันต้องลองนะฮะ อุ๊ย มันเอาว่ะ ใครอีกวะ อือหือ ให้ตายเถอะ เอา เอานี่ดีกว่า อืม เอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมฮะ เปราะซะด้วย เคี้ยวอร่อยเลยอย่างนี้ กรุบกรับ อืม ยังไง ยังไง <laughs> ยังไง เอายิงใครน่ะ ยิงใคร โอ้ตายแล้ว หยางโจ ละหลวมมะเนี่ย มา ดูจาก เลเวลแล้ว ห่างกันแค่เลเวลเดียวเอง อืม อืม ค่าพิชัย ยี่สิบแต้ม อืม ยังไง คนนี้ต่อเลยนะฮะ อืม จัดไปแล้ว สองนะ ที่หยางโจ โอ้โห จะเก็บให้ได้เลยวะ มันจะด่าเราไหมเนี่ย เกรียน ไปเกรียนคนที่เวลน้อยกว่า ให้ตายเถอะ ก็ไม่มีอะไรทำอะเนาะ อืม อืม <laughs> ไอ้นี่ ไอ้นี่ เอาไอ้นี่ดีกว่า อืม ยังไง โคตรเกรียนเลย คนไร โอ้โห ชั่วมาก แถวบ้านเรียกว่ากวนตีนนะฮะ อุ๊ย โอ้โห เอาว่ะ แป๊บนึง ใครเอา โอ้โห มันเอา อ้า <laughs> โอ้ย เอ้ย หนีก่อน ชิบหายมาเต็มเลย แป๊บนึง โอ้ ตายแล้ว อุ๊ย มันเอาว่ะ อือหือ บุรพาธมินอีกแล้ว ไอคนนี้แป๊บนึงอย่าไปเอา อย่าเอา แล้วผมหาทางหนีก่อน แม่งไล่ตามมาแป๊บนึง ขี่ม้า อืม ขี่ไม่ได้ ขี่ม้าได้ไหม ไม่ได้ ได้เว้ย การหลบที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการไปสุดแมป มันคือการเอาตัวรอดอย่างหนึ่ง สุดแมป ตรงก้อนอึช้างตรงนี้นะครับ <laughs> นี่อึช้างเหรอ ก้อนหินนะครับ ไหนไหนไหน มีใครตามมาไหม ไม่มีเว้ย ไม่มี โอเค ไปเกรียนต่อ <laughs> โอ้ย หยางโจวคนเยอะจริง โอเคนะครับ แป๊บหนึ่ง เตรียมพร้อม ย่องเบา ขี่ม้าไปดีกว่า ไม่อยากย่องเบา ไกล เมื่อกี้เห็นแวบๆ แม่งโคตรเกรียนเลยคนอะไรโอ้โหให้ตายอ้าว ผู้โชคดีของเราก็คือบุรพาธมินอีกแล้วนะครับ <laughs> ไอคนแรกที่เราฆ่าไม่ตาย เฮ้ยโอ้โหมันมาว่ะมันมาว่ะออกก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยใช่แน่เลยชิบหายแล้วอันนั้นเวลอะไรด่วน เอิมแป๊บนึงแป๊บนึง อันนั้นเวลอะไรอ่ะ หัวสิบสาม อืม ยินหยินโย <laughs> ยินหยินโยนะฮะ คนคนนั้นอืมตันก็ให้ แล้วก็ไปเกียนเขานะเขาก็ไปตีบอสอยู่ ไอ้บ้าเอ้ยน่ะเนี่ยยังไงเนี่ย โอ้โหอะไรวะ แม่งโอ้โหมันยังยังจะหนีอีก อืมจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ยัง ยังอีก มันรู้มันก็รู้ว่ามันสู้ไม่ได้นะมันก็ยังจะมาไอ้สู้กับเราอีกไอ้บ้าเอ้ย อืม โถหนีอีกแล้ว ใจไม่สู้เลย ยังไงเนี่ยยังไงอืม <laughs> เกิดไหมฮะยังไง รอเลยเนี่ยยืนรอเลยเนี่ย เกิดไหมเกิดไหม โถเอ้ย หืม อ้าวเกิดว่ะ วิ่งหนีไปแล้ว หนีไปไหน รอด้วยพี่มาขา รอด้วยโอ้โหเอ้ยวิ่งไปซะละ หาผู้โชคดีใหม่ดีกว่า เอาละฮะเราก็จะมาหาผู้โชคดีของเราใหม่นะครับ ผู้โชคดีคนไหนดี อ่ะ เด็กเนาะ <laughs> อีกแล้วเหรอ <laughs> เด็กอะไรเด็กนอกโอเคฮะ ผู้โชคดีของเรา เด็กนอกนะครับจำชื่อคนคนนี้ไว้ เขาจะปรากฏอยู่ใน YouTube เฮ้ยมันเอาโอ้โหนี่ไงเห็นแล้วเขาเรียกว่าใจถึง เมื่อมีใครมาตีเราเราต้องตีกลับเว้ย นี่แหละที่เขาเรียกว่านักรบ ไอ้นั่นวิ่งหนีไปแล้ว <laughs> เพราะมันสู้เราไม่ได้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยถ้าเป็นเราเราก็วิ่งวะ มันวิ่งไม่มีสเต็ปเลยแทนที่มันจะวิ่งไป ตรงชายแดนตรงที่คนเยอะๆคนนี้ก็เอาอยู่นี่ ตึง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 อือหือยังสู้ได้ปะวะ เหมือนจะไม่ได้ ให้ตายเถอะ กำลังขบเคี้ยวกันอยู่นะฮะ รู้สึกว่ามันมันมากเลย แถมมีสาหร่ายอีกด้วย ถุย อันนั้นมันเลแล้ว เลรสสาหร่ายนะฮะ เอาว่ะ เด็กนอก เด็กนอกแม่งใจถึง ถ้ามีคนอื่นมาช่วยนี่คือผม ผมไม่รอดนะเนี่ย ผมคงม่อง ม่องเท่ง คนอะไร โคตรชั่ว อืม ฆ่าไปสิ <laughs> โอ้ยเฮียแม่งมาว่ะ โอ้โห ม้าแดงด้วย <laughs> ชิบหายแล้ว หลบก่อน หา หาที่หลบก่อน เอ้ย อื้อหือ ไม่ได้ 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 เอาไอ้บ้าเอ้ย ยานขุนพล ไล่ตีเราอีก ตรงไหน ตรงไหนดี ตรงไหนดี ใครคนหนึ่ง ขอแค่คนเดียวเท่านั้น ดูก่อน นั่นไง เห็นแล้วธนู ไกลๆตรงนู้นนะครับ เราก็จะ ขี่ม้าเข้าไปแล้วถามเขาว่า เอ่อ ห้องน้ำอยู่ไหนครับ อืม ห้องน้ำอยู่ไหน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เขาไปถามห้องน้ำ อืม ผู้โชคดีคนสุดท้ายของเรานะครับวันนี้ กุ้งกิ้ง อืม ยังไง เฮ้ย เขาไม่ตีเรา เขาตีมอนอยู่ โคตรชั่วเลย โอ้โห ให้ตายเถอะ เอาเลยฮะ แล้วก็จะจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดติดตามกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้ cast เกมอะไรก็เมมไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ